สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ที่เดิมที่มีรถแทรกเตอร์มือสองจอดเรียงรายหลายสิบรายการให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเป็น MU 4902 นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้ปี 2563 นะคะ สีเดิมนะคะ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะคะ สีสวยด้วยนะคะยางหน้าและยางหลังสวยนะคะ อุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆนะคะ เป็นชิ้นส่วนเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะคะ คันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 830 ชั่วโมงนะคะ พิเศษสุดนะคะ แถมเป็นเวทถ่วงหลังมาให้ด้วยนะคะคันนี้แถมเวทถ่วงล้อหลังมาให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ จุดพ่วงต่างๆนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มนะคะ แขนยกแขนกลางโซ่ข้างนะคะ เป็นชุดเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะคะ MU 4902 นะคะคันนี้สวยๆใสๆนะคะ ไร้ที่ตินะคะคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เปิดราคาถูกๆเลยนะคะ 625,000 บาทนะคะ 625,000 บาท คันนี้ดาวน์เพียง 35,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้นะคะ แถมอุปกรณ์ให้ด้วยเลยนะคะ 2 ชิ้นนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นแถมให้นะคะ เป็นใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็เป็นผานบุกเบิกนะคะ ตัวนี้แถมเป็นผาน3ให้นะคะ สภาพสวยๆดีๆ แบบนี้เราไม่ส่งนะคะ ก่อนจะส่งนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ เก็บสีเก็บรายละเอียดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวให้ด้วยนะคะ จุดไหนที่ชำรุดสึกหรอแตกหักเราเปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ หรือว่าหารถรุ่นนี้ใช้งานอยู่นะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0942640798 ค่ะ 0942640798 ค่ะ 0981255301 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0979691438 ค่ะ หรือติดต่อคุณพี่สันตินะคะ 0628622175 ค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ เข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะคะ หรือติดต่อกับเซลล์ของเราได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้เบื้องต้นนะคะ หรือลูกค้าจะขอชมคลิปวิดีโอนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ทั้ง 4 เบอร์นะคะ 0942640798 ค่ะ 0981255301 0858529515 ค่ะ 0979691438 ค่ะ สนใจรถสวยพร้อมใช้งานนะคะ บริการประทับใจที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สวัสดีค่ะ